ลันลัน รับข่าวจากนกวิเศษ เพื่อนรักของลันลันถูกจับไปโดยปีศาจเงามืด
วันนี้ลันลันได้ยินข่าวร้าย เพื่อนรักของลันลันถูกจับไปโดยปีศาจเงามืด ลันลันจะไม่ทิ้งเพื่อนเด็ดขาด ลันลันจะไปช่วย
ลันลันเดินผ่านป่ามืดโดยมีดวงตาเรืองแสงเฝ้าดู
ลันลันเริ่มออกเดินทางผ่านป่ามืดที่เต็มไปด้วยเสียงน่ากลัว แต่ลันลันจะไม่ถอย
ลันลันเผชิญหน้ากับกับดัก เตรียมกระโดด
เจอกับดักที่พื้น ลันลันต้องกระโดดหลบอย่างรวดเร็ว
ลันลันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเงาตัวเล็กด้วยการเคลื่อนไหวรวดเร็ว
ปีศาจเงามืดตัวแรกโผล่มา ลันลันต้องสู้เพื่อไปต่อ
ลันลันได้รับแผนที่วิเศษเรืองแสงจากนกสีฟ้า
ลันลันได้แผนที่ลับจากนกเวทมนต์ มันจะพาลันลันไปที่ซ่อนของเพื่อน
ลันลันข้ามสะพานแขวนที่สั่นคลอนเหนือหุบเขา
ลันลันเดินผ่านสะพานแขวนที่เก่าและโยกเยกมาก ต้องมีสมาธิสุดๆ
ลันลันดื่มน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรืองแสง
ลันลันเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยฟื้นพลัง โชคดีจริงๆ
ลันลันไขปริศนาเวทมนต์ที่ประตูปราสาท
ทางเข้าปราสาทปีศาจมีประตูเวทมนต์ ลันลันต้องแก้ปริศนาเพื่อเข้าไป
ลันลันเดินผ่านทางลับที่คดเคี้ยวในปราสาท
ภายในปราสาทมีเส้นทางลับ ลันลันต้องหาทางไปให้ถูก
ลันลันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเงาตัวใหญ่ด้วยดาบที่มั่นใจ
ปีศาจเงามืดปรากฏอีกแล้ว ลันลันต้องต่อสู้อย่างกล้าหาญ
ลันลันพบขนนกวิเศษเรืองแสงที่ชี้ทาง
ในห้องลับ ลันลันได้พบเบาะแสใหม่ ที่นำไปหาห้องขังเพื่อน
ลันลันใช้เวทมนต์สร้างสะพานลอยขึ้นมาใหม่
สะพานเวทมนต์ที่พังต้องซ่อมด้วยคาถา ลันลันต้องรีบ
ลันลันหลุบลูกศรเวทมนต์และลูกไฟที่บินอยู่
ลันลันเข้าใกล้ห้องขังแล้ว แต่มีอาวุธเวทมนต์คอยปกป้อง
ลันลันทำลายกำแพงเวทมนต์ที่เรืองแสงด้วยดาบ
ลันลันใช้ดาบเวทมนต์ทำลายกำแพงเวทมนต์เพื่อช่วยเพื่อน
ลันลันพบว่าเพื่อนของเขาติดอยู่ในกรง เขาจึงยิ้มด้วยความโล่งใจ
ลันลันเจอเพื่อนในห้องขัง เพื่อนร้องเรียกชื่อลันลันเสียงดังมาก
ลันลันกับเพื่อนของเขาวิ่งฝ่าเศษซากที่ตกลงมาด้วยกัน
เราต้องหนีออกจากปราสาทที่กำลังถล่มอย่างรวดเร็ว
ลันลันกับเพื่อนของเขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเงาขนาดใหญ่ด้วยกัน
ปีศาจใหญ่โผล่มาขวาง เราต้องร่วมมือกันสู้เพื่อหนีออกไป
เพื่อนของลันลันสร้างเกราะเวทมนต์ป้องกัน
เพื่อนลันลันใช้เวทมนต์ปกป้องเรา เราเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ
ลันลันกับเพื่อนของเขายืนอยู่ข้างนอกปราสาท ยิ้มด้วยความสุข
ในที่สุดเราก็หนีออกมาได้ เราดีใจมากที่กลับมาปลอดภัยด้วยกัน
ลันลันกับเพื่อนของเขาเดินกลับบ้านด้วยกันภายใต้พระอาทิตย์ตก
ลันลันได้เรียนรู้ว่า การช่วยเพื่อนคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะมิตรภาพแท้ไม่มีวันทอดทิ้งกัน
คติประจำใจ มิตรภาพแท้ต้องกล้าฝ่าฟันเพื่อกันและกัน